วันๆเอาแต่เล่น ไม่ดูบูมเป็นตัวอย่างบ้างล่ะ ดูสิเขาช่วยงานบ้านทุกอย่าง พี่ไม่เห็นเขาหยุดเลยนะ
โห ตลอดเลย พี่ชอบเอาบูมมาเปรียบเทียบกับผมตลอด
แกไม่ต้องมาเถียงฉันเลย เมื่อกี้ฉันเห็นต้นน้ำนะเขาอ่านหนังสืออยู่ แกนี่ไม่ได้เรื่องเลย วันๆนี่ไม่ทำอะไรเลยนะ
ทำไมแม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับต้นน้ำล่ะครับ
ทำไม แกไม่ต้องมาเถียงฉันเลยนะ ดูลูกคนอื่นเขามั่งสิทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆเลย ใช้ไม่ได้เลย อ้าว เอ๊ะ นั่นต้นน้ำนี่ อ้าว ต้นน้ำ มาทำอะไรอะจ๊ะ
ก็อ่านหนังสือเรียนเหรอครับ
อ้าว แล้วทำไมไม่อ่านที่บ้านล่ะ
ก็พี่น้ำปิงเขาเปิดเพลงเสียงดังอะครับ เลยไม่มีสมาธิอ่าน
ดีจังเลยเนาะ อยู่ที่ไหนก็อ่านหนังสือได้ ป้าไปก่อนแหละ ป้าไม่กวนแล้วนะ
ครับ
เจ้าบูม ถ้าได้ครึ่งต้นน้ำนะ คงดีกว่านี้หรอก
เอ๊ะ นั่นบูมนี่ ขยันจังเลย บูมขยันจังเลยนะ
ครับพี่
ช่วงเนี้ย พี่เห็นบูมกวาดทุกวันเลยนะ
ครับพี่ ช่วงเนี้ยฝนมันตก น้ำมันขัง ผมก็เลยต้องกวาด
ดีจังเลย ทำโดยไม่ต้องบอก งั้นพี่ไปก่อนนะ
ครับพี่
เฮ้ยทำไมต้นน้ำไม่เป็นอย่างนี้บ้างนะ
โบม วันๆนี่มัวแต่กินขนมเลยนะ
แม่
หนังสือเรียนอะเคยอ่านบ้างไหมวันๆน่ะ เห็นไม่กินขนมก็เล่นเกม อยู่มีอยู่แค่เนี้ย
โหแม่ ตะกี้ผมก็อ่านไปแล้ว และตะกี้ผมก็ทำงานไปแล้วด้วยครับ
แกไม่ต้องมาเถียงฉันเลย เมื่อกี้ฉันเห็นต้นน้ำนะเขาอ่านหนังสืออยู่ แกนี่ไม่ได้เรื่องเลย วันๆนี่ไม่ทำอะไรเลยนะ
ทำไมแม่ต้องเอาผมไปเปรียบเทียบกับต้นน้ำล่ะครับ
ทำไม แกไม่ต้องมาเถียงฉันเลยนะ ดูลูกคนอื่นเขามั่งสิทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆเลย ใช้ไม่ได้เลย
พี่ปิงครับทำอะไรอยู่เหรอครับ
มาแล้วเหรอ เจ้าตัวดี
เอ๊ะพี่น้ำปิงพูดอะไรอะครับ
ก็พูดในสิ่งที่นายกำลังทำอยู่นี่ไง
ผมไปทำอะไรอะครับพี่น้ำปิงผมไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจเหรอ ก็สิ่งที่นายออกไปเล่นข้างนอกไม่ช่วยงานบ้านไง
ผมไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกนะครับ
นายไม่ต้องมาแก้ตัว
ผมไม่ได้แก้ตัวแต่ผมไปอ่านหนังสือมาจริงๆ
วันๆเอาแต่เล่น ไม่ดูบูมเป็นตัวอย่างบ้างล่ะ ดูสิเขาช่วยงานบ้านทุกอย่าง พี่ไม่เห็นเขาหยุดเลยนะ
โหตลอดเลยพี่ชอบเอาบูมมาเปรียบเทียบกับผมตลอด
นายไปได้แล้ว
เออ เฮ้ยไม่ยอมเชื่อเลย
ทำไมฉันต้องมีน้องแบบนายด้วยนะ
มีอะไรเพื่อน
อยู่นี่เองคนเก่ง นายทำเราโดนด่าเลยนะ
เรื่องอะไรกับเพื่อน
ก็เรื่องขยันอ่านหนังสือของนายอ่ะ เราเลยโดนด่าไปด้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยนายพูดแบบนี้ได้ไงวะก็เพราะนายเหมือนกันแหละที่ทำให้พี่น้ำปิงด่าเรา
นายอย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลย เราทำอะไรให้นายก่อน
ก็นายอ่ะขยันทำงานบ้านไงพี่น้ำปิงอ่ะก็เลยมาด่าเรา
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เรื่องอ่านหนังสือก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันเว้ย
เกี่ยวสิ เวลาโดนด่า แม่เราก็จะเอานายมาเปรียบเทียบให้ฟัง แล้วเราก็จะทำเหมือนนายทุกครั้งเลย
นายคิดว่านายโดนคนเดียวเหรอวะ ตอนที่พ่อหรือพี่น้ำปิงด่าเราอ่ะก็ชอบเอาเราเปรียบเทียบกับนายแล้วก็บอกว่าเราไม่ทำงานบ้านให้ดีเหมือนนาย เนี่ยเราก็ต้องคอยทำให้เหมือนนายเรารำคาญนะเว้ย ก็เพราะนายแหละเพราะนายแหละ
ก็เพราะนายนั่นแหละ นายนะนายนั่นแหละ
เพราะนายแหละวะ
เพราะนายไง
โหเว้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครปากระป๋องมาเนี่ยฮะใครปามาเนี่ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
เฮ้ยบูมเอาไงดีวะโอ้โหหายไปไหนเนี่ย เราก็อยู่เหมือนกันแผ่นดีกว่า
คุณป้าคะ คุณป้าอยู่ไหมคะ คุณป้า
อ้าวน้ำปิงเองเหรอลูกป้าอยู่นี่ลูก
ค่ะ คุณป้า
อ้าวน้ำปิงมาสิลูกมานั่งก่อนมีอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีหนูจะมาปรึกษากับคุณป้าเรื่องต้นน้ำอะค่ะ
พวกเรามีนิสัยยังไงเหรอครับ
นั่นสิครับ
อ้าว
อ้าว
ก็นิสัยขี้เกียจของนายไงต้นน้ำ
ผมว่าพวกผมก็ไม่ได้ขี้เกียจตรงไหนนะครับ ออกจะขยำด้วยซ้ำ
ใช่ครับพวกผมขยันกันสุดๆแล้วนะครับ
ขยันอะไรบูม เมื่อเช้าอ่ะ แกมัวแต่กินขนมเอาแต่นอน ต้นน้ำน่ะเขาอ่านหนังสือเรียนอยู่ที่สวนหย่อมอ่ะ
ต้นน้ำในระหว่างที่นายออกไปเล่นน่ะ พี่เห็นบูมเขากวาดถนนอยู่เมื่อเช้าทำไมนายไม่เอาแบบเขาบ้างล่ะ
เอ๊ะ น้ำปิง เดี๋ยวนะ เมื่อเช้า เธอว่าบูมอ่ะ ช่วยกวาดถนนหน้าบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ หนูยังคุยกับบูมอยู่เลย เพราะเขากวาดหน้าบ้านทุกวัน
เห็นไหมครับแม่ เมื่อเช้าผมก็กวาดบ้านอยู่ ผมเหนื่อยผมก็เลยไปพักกินขนม พอแม่มาเห็น ผมก็โดนบ่นเลย
พี่นปิงครับ ตอนเช้าผมก็ออกไปอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็เจอคุณป้าอย่างที่คุณป้าบอก
ใช่ เมื่อเช้าอ่ะ ป้าเห็นต้นน้ำเขาอ่านหนังสืออยู่นะ
แล้วทำไมนายไม่อ่านที่บ้านล่ะ
โหพี่ ก็พี่อ่ะเปิดเพลงเกาหลีเสียงดัง
แล้วผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับแม่
อย่าเอาพวกเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยครับ เพราะว่าจะทำให้พวกเราเกิดปมด้อย แล้วก็อึดอัดครับ
ใช่ครับ แม่เลิกกดดันผมได้แล้วครับ ต่อไปนี้พวกเราไม่โดนเปรียบเทียบแล้วต้นน้ำ
ใช่ จะได้ไม่โดนจะเปรียบเทียบแล้ว เย้
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ปกครองพี่น้ำปิงว่า อย่าเอาลูกของท่านไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ
เพราะ จะทำให้เด็กคนนั้นรู้สึกกดดันและมีปมด้อยนะครับ
เพราะเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองสู้ไม่ได้ และจะมีปมด้อย
และเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บาย
าย
คอมเมนต์กันมาด้วยนะ อยากรู้เหมือนกันเพื่อนๆโดนยังไงกันบ้าง
ใช่แล้ว
ใช่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า